กองกองกลางทั้งหมดเก้าคนนะครับบวกกับงานศิลปวัฒนธรรม เกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบุรินทร์วัฒนาดิบต่างๆที่เราได้จัดเตรียมไว้ในปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในช่วงเวลาตั้งแต่แปดนาฬิกาเหรอนกพิมพ์ผิดไหมนะครับกองคลังก็จะมีคุณควรต่อก็ไม่ว่ากันนะครับร่วมอนุโมทนาบุญนะครับออกแรง สำหรับกระทะที่หนึ่งและสอง ระหว่างปั้นกระทะหนึ่ง ครับขณะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชามิ นิสิกขาปะทังสม มุสาวาทา
สัพพะอันตรายใดๆแผ่อัปปมัญญาพรหมวิหารเมตตาจิต
เตสังสัมมันจะสังระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ห้าถึงเจ็ดคนนะครับเราก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน สิบเอ็ดนาฬิกานะครับในภาชนะที่ได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับโดยมีบุคลากรจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรคณะวิทยาศาสตร์นะครับคณะอุตสาหกรรมคณะศิลปศาสตร์คณะปรับเสริมเติมแต่งนะครับจาก ข้าวมธุปายาสในพุทธกาล นะครับข้าวมธุปายาสในพุทธกาลนั้นก็เป็นการหุง ด้วยนมนะครับนมโคนะครับหรืออาจจะด้วยน้ำตาลรสชาติเนี่ยเป็นอเนกรสปายาสก็คือมีรส หลาก
เอวานังสาตังสุตวาจาโต
น้องๆเดินตามเลยลูก
สัตตมโนสาเวสุงจาโตมหาราตังสุตวาตุสิตาเทหังเทวานัง ทางสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมโนนัง ทางสุตวาปรเนมิตวัตวาติเทวาสัตวาสัตตมโนสาเว เอ เอวังตวังวิ
ช่วยกันเปลี่ยนพายก็ได้เอามา
สัพเพพุทธาปราปตาเตเตนะราคังคันตา
เอาพี่น้ำขยับให้
พุทธานุภาเวนัสตาโตเตปะสัพพ
มะลิมะลิบ้านนะท่าน
มา
มะลิบ้าน อ่าช่างภาพถ่ายภาพท่าน
คนออกด้วย
ต้องอาศัยบารมีคือมีทั้ง สาธุครับเก้าท่านเชิญครับ ประเคนถวายเลยสาธุ ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยาติการามนะครับแล้วก็น้องๆทั้งแปดคนนะครับ เขาถามว่าทำอะไรเป็นนางฟ้าเป็นเทวดากวนข้าวทิพย์ที่ราชมงคล
โตยะถามณิโชติระโสยะถา เอทะทันติสปัญญาวตัน
ตักข้างวันหรือยังเอ่ย ไอ้กุ้งเผาต้มยำปลาเผาต้มยำปลาช่อน
มาแก้วเดียว